ไอ้ตีมึงย่องดิมันได้ยินเสียงมึงด้วย
โอ้
ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่กูมาแต่งปืน
อ้าวอ้ำจะด่ามึงนะเพชรมึงมึงมึงแบบนอกใจเหรอไอ้เหี้ยมึงเล่นเล่นก็เล่นคนเดียวดิเออ
ที่อะไรตี
เพื่อ
เลิกบ่นโวยวายดิไอ้สัตว์
คือมันมันชอบเป็นคนที่ควรสุดตีนมากเลยนะจะเล่นหาพ่อหาแม่มึงสองเกม
กลางหนึ่ง โอ้เจ็บ
ไอ้เหี้ยไม่เล่น
โอ้
จะเล่นเกมนึงก็ไม่เล่น
เข้าบี กูกูเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
บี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 สองตัว
มามาดีมาดีมาดีไอ้เหี้ยมันอยู่เนี่ย
กูกำลังไปช่วย
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนแฟดกูโดนแฟด
ไม่เห็นนะ
กูโดนแฟดไอ้ควายไม่เห็นแม่มึงอ่ะกูก็บอกอยู่ว่ากูโดนแฟด
มึงไม่เห็นเหรอไอ้เหี้ยมันยิงกูอ่ะมันยิงกูไม่เห็นเหรอ
มันไม่เห็นกูเห็นแต่หัวแล้วกูก็โดนแฟด
แฟดตรงไหนวะไอ้เหี้ยกูไม่เห็นโดนเหี้ยอะไรเลย
แฟดตรงไหนก็เหี้ยแหละเดี๋ยวกูเปิดคลิปให้ดูเลยก็ได้ไอ้ควายเย็ดแม่ไม่เห็นคุยเลยกูเดินมาเห็นแต่ตัวมึง ข้างหลัง เงา
อ้าว อ้ำอ้ำเป็นไรวะ
เออ
กูได้ sniper มาแล้วเดี๋ยวกูจะไป A
ไปทำเหี้ยอะไรแทนที่จะเล่นกลางไอ้เหี้ย
เอ้ย
ปัญญาอ่อนอีกแล้วไอ้ตีมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูดักกลางบนให้ เหมือนจะมา
อุ้ยโว้ไอ้เชี่ยมันโผล่มายิงเข้าหัวกูเลย
โอ้ยเหี้ยโถไม่สัตว์
เพชรมึงโดดไปตรงนั้นข้างหน้ามึงเจอเลย กดโดดกด control
เข้าหมดแล้วมันเข้าหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยกระโดดให้มีเสียงด้วยมันจะได้ตกใจ
อ้าว
กูดูข้างบนอยู่ไอ้เหี้ยข้างบนมีตัวหนึ่ง
ไม่ได้อยู่หน้า
ไม่มีใครมาไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่ก็ร้องไปทั่วเลย เอออยู่ข้างล่าง
ไม่ทัน
อยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่ด้านใต้นนท์ด้านใต้ด้านใต้เออนั่นแหละ
อ๋อโอ้โหช่วย เฮ้ยเอ้ยแม่เย็ด
<laughs>
ผมก็ยิงไปเถอะ
มา
ไอ้เซน
อะไร
เอ่อซื้อสไนให้ดิ
เหี้ยอะไร จะซื้อเอาเหี้ยกูไม่มีตังค์
สไนตัวหนึ่งสไนอันนี้
ในบ้านโป่ง
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นอ้ามอย่าเพิ่งเล่น เข้าแล้วสองตัวสองตัวสองตัวอ้าม
ลองไปลอง
มึงยืนขึ้นเลยมึงยืนขึ้นเลยมันอยู่อยู่มุมนู่นอ่ะ
อืมกูอะ อุ้ย โอ้โห ยิงอย่างนี้เหรอ ไปเลยเพชรแฟดอ่ะ
โอ้โหไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตีตีมีอีกตัวหนึ่งหลังเลยตีเล่นสไนด์อ๋อ
ด่าแล้วเข้าไป ด่าแล้วเข้าไปเออ เอาดิเอาดิ เอาดิ
กันนี้กันนี้กันนี้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กไอ้เหี้ย
เออเออเออ มันอยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวกูแฟดเดี๋ยวกูแฟด
แปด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 
กูหลอกกูหลอก
ข้างบน
เฮ้ยข้างบน บ้านเราบ้านเรา เออ ปืนกูปืนกูข้างล่าง เอ้า เป็นอยู่ไอ้ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หน้ากู
มีไหม
ตรงเอ
หนึ่งแล้วน่ะ
มีไหมครับมีไหมมีไหม
เฮ้ยมันแฟด
อ้อมเลยอ้อมเลยอ้อมเลยกูกูเข้าให้
มาดิกูยิงล่อมันอยู่
เข้าแล้ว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 
เข้าไหนวะไอ้เหี้ย
เข้าบนเอ็กซ์ช็อตเอ็กซ์ช็อตเอ็กซ์ช็อต
ข้างบนข้างบน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บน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 เข้าหมดแล้ว
เอเอเอ
โอ้ยเฮียเลือดเหลือเจ็ด
จะตายจะมาเข้าเอมาแล้วเพื่อน
อ๋อเหี้ยโอ้โหกระโดดขึ้นมาเจอสองตัว
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งไปน่ะเออเออข้างหน้านั่นแหละนั่นแหละซอยนั่นแหละ
อีกตัวอีกตัวเซนอีกตัวมีอีกตัวอีกตัว
ช่วยกูด้วย
ไอตีกำลังเข้าไอตีกำลังเข้า ยังไง
โอ้ ไม่ขาด
ห้องตรงรถตัวหนึ่ง
แควเขาเป็นสามชาเลยสัตว์
ตรงรถตัวหนึ่งครับ
ชนะได้ชนะได้
เออตรงตรงรถ
แล้วจะเหลือทำไม
ล่าสุด ล่าสุดอยู่อ้อ
อ่าโผล่แค่หัวตรงกล่อง เข้าเอไปแล้ว
เท่าไหร่
มิดสอง ให้ลองลอง
โอ้โห โอ้โห
อ้าว
What?
คนถือระเบิดไง ฉันถือระเบิดนะ
ไปเลย
เฮ้ยสุดยอดเลย
ตามกูมา
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูปาแฟนให้เซนไป
ไปไป
มีมีกลางหนึ่งตัวกลางหนึ่งตัว
ปาระเบิดไปแล้วตุ้มโดน ไอ้โดนระเบิดกู
อยู่ข้างบน
อ้าว
โล
เฮ้ยเฮียโอ้โหไอสัตว์ไม่มีเลือด
เอา
เว้ย สวยอ้ำ กลางน่าจะสองตัว
โอ้ยตีตีตีบ้านเราเออสองตัว สองตัวลูกซองลูกซองอยู่นิ่งๆนั่งนั่ง
สวย
เออเออเออเอา
เอ้า
แหละทางนั้นอ่ะอ้ำไม่งั้นก็มาข้างล่าง
ทางนั้นแหละตัวเดียว
พอระเบิดไปแล้ว
เออไป ปาหาแม่มึง
เหี้ย ไปดูดิ ทำอะไรอ่ะ
สโมกปิด
ปิดปิดอ๋อปิดตัวนี้โอเคปิดบันไดโอเคเข้าใจ ขาจะบอด เฮ้ยรอแป๊บรอแป๊บกูโอ้ โอ้กูเมากูเมา
เดินเข้ามาเลยเดินเดินเดินเข้ามาเลย
สวย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือจอนเออตำรวจคนเดียว
อ้าวโอ้โห
<laughs>
เฮ้ยเอ้ยกูเล็งก่อนเท่ๆมันมากู
กูแฟดหลอก
ให้เจ็บเจ็บหนัก
เอ้า <laughs>
อีกอีกตัวหนึ่งเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก ตายเชื่อกู
คิดว่ามันเออ แต่
เอ้าปาไฟโดนตาย
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่เห็นไอ้เหี้ย
ทำอะไรนี่
มันเก็บปืนแล้วนะมันเก็บปืนแล้วช็อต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 ข้างบนช็อต
มันมาตรงไหนหรอ
สวย
เออ
ไอ้นนท์ตายแล้วสไนตายสไนตายเข้าบีเข้าบีได้นะบีว่างอ่ะ
เออโอเคเข้าบี
ยังไงยังไงสไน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 ตัวนึงสไนตัวนึง
เฮ้ยอ้าวหลังหลังหลัง
หลังเชือกเชือก
หลังหลังหลังบ้านเราบ้านเรา
เฮ้ยสไนไม่ตายเหรอวะ สวยหลังบ้าน
ไปเล่นวิ่งเลยวิ่ง ไปเป็นแฟน
อุ้ย
โอ้โห
สวย
สาหันหนีนะแม่งหันไวเกิน
โอ้หนึ่งหนึ่ง
น่าจะเก็บสไนเพื่อนอ่ะแล้ว
ไหวคิว
โอ้ไอหมอนี่โคตรเก่งอ่ะอ้ำ
รอยิงอ้ำ แค่สะกิดก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
โอเคบอม เฮ้ยเอ้าเฮ้ยนนท์เข้าหัวพอดี เฮ้ยยอดเลยกู
เอาเข้าหัวเลย เมืองเลย
ตาย
โอ้โหหน้า
ไป
เอ้าตาย
เอา
บีเคลียร์
เอ้า
เอ้าเซน
เอา
สวย
ไอ้เหี้ยคือแบบน่าจะนัดกันก่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนนท์มันถือบอมกูก็บอกอยู่พวกมึงก็มาบีกันเฮ้ยไม่เป็นไรเดินไปเฮ้ย
ยิงมันอีก ไม่เอาปืนกลยิงมันดิมันได้เปลี่ยนเม็ดแล้วอ่ะเออ
เออเออ
ตัวนึงอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่น
ไม่ไม่อยู่ทางนั้นเพชร
ไม่อยู่นั่นเลย
หันไปหันไปทางนั้น
อยู่ทางนั้นเลย อ๋อมึงไม่ไปทางนั้นน่ะ ถ้ามึงมึงไม่ไปลองอ่ะ มึงจะมานี่ทำไมมันเปลืองเลือดมันไกล ไม่หายแล้ว
มาแล้ว
ย่องย่อง
เหลืออยู่เวลาอยู่สี่สิบหกวินาทีเท่านั้น เขาจะทำเช่นไร ต้องเปลี่ยนของแม่มึง นั่นไง
เรียบร้อย
มันได้ยินเสียงเลยโอ้ยบักซัดเพชรเอ้ยมึงโง่ชิบหายเลยบักส้นตีนหมา
ฮ่า
บอกไอ้เหี้ยวิ่งมาตั้งนาน
มึงไม่ต้องมา
เฉย
ไอ้เหี้ยไป
มึงไม่ต้องมาว่าขี้แค่วเลยบักสัตว์นี่
เออ
กูอะไรไอ้สัตว์
เพชรมึงจะไปไหนไปวีเหรอ
แตกแตกแตก
ไอเอเฮียอะไรเอ้ไว้พวกมึงเข้าให้กูเนี่ย
เออรอรอ
ไอ้ไอ้นั่นอยู่ลองนะไอ้เอ้ยมันอยู่นี่
เออกูไปช่วยเพื่อน
เออมึงมึงมายิงมันดิกูไม่มีปืนกล
ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ช่วยกูช่วยกูช่วย
ตายตาย
อยู่ฝั่งนี้เหรอวะ
โอเคโอเค
อยู่ตัวเดียวตัวเดียวอยู่นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
เฮ้ยใครก็ได้มาหากูทีมามาแล้ววาง
เพชรเพชร
ออกไป
บีวาง
วางบีแล้ว
ออกไป
บีเร็วๆ
เพชรวางบีแล้ว
มึงออกไป
ด่วนเลยด่วนเลย
เพชรมึงเปลี่ยนกระสุนหาแม่มันมาแล้วเพชรโอ้จบแล้วไอ้เหี้ยมันจะเปลี่ยนกระสุนทำไม
ไม่ได้ต้องเปลี่ยน
โอ้ยชิบหายโอ้ยิงไม่ตายเส้นเจ็บหนักเส้นตรงนั้นแหละ เดินไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยมึงสาดใส่มันเลยใส่ปืน
ตาย เซนมึงตายแน่เซน
หลัง
เอ้าไม่ตายไม่เล่นเหลือหนึ่ง
เอ้ยสวย ไอ้ตอนนี้มันไม่วัดหว่าโอ้โหถูกแล้ว
ทำเดี๋ยวปาแฟดให้
เว้ยอ่ะ
สวย กูวิ่งไปเก็บปืน ที่โบเลย ถูกต้องถูกต้อง
วางเลยวางเลย
โอ้ไม่ตายเจ็บหนักกะอยู่กลางอยู่กลางเจ็บเจ็บ
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยออฟเหรอ
วาย
นี่ไง ผม
เฮ้ยระเบิดหลอก
ไอ้นนท์ อยู่หน้ามึงอ่ะ
กูเห็นแล้วมึงใจเย็นๆดิไอ้ควายข้างบนมันก็ยิงกูไง
กูแล้วกูแล้วมีกูไว้อ้ำไอ้เซน
เอามากู้เหรอ
เซน
เอ้า
บอกมันมีคู่
อ้าว
save เลย save เลย save เลย
ไว้ไอ้เหี้ย
กูไม่เห็น ที่เราวางตรงนั้น
เป็นไรเป็นไร
อะไร
โอ้ไม่ตายเหี้ยพ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรยิงโดนแต่ไม่ตายไม่ขึ้นชื่อกูด้วยไอ้สัตว์ไอ้ มีตัวเดียวอ้ำมีตัวเดียวมีตัวเดียว
โอ้ยช็อตมีตัวหนึ่งเอช็อตกับกลางประตู
มึงจะไปวางไหนกันอ่ะมามาเอได้ไหม
เข้าเอเลยอ้ำเข้าเอเข้าเอ
มึงถือระเบิด
มึงขึ้นให้อ้ำดิอ้ำเลือดเหลือนิดเดียวเอง
เดี๋ยวนึงดิ
ปืนปืน
มันอยู่ไหนวะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์หมดหมดหมด
มันอยู่ช็อต
มันเหลือมันอยู่บีอ่ะมันอยู่บีระวังมันเข้าข้างหลังนน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่ล่าง ตีตีไม่ต้องไปตีตีไม่ต้อง
มันตีเข้ามาละ
เอ้ยเอา
ไม่ตีหมดแล้วตีหมดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ๋อ
<laughs> อย่างนี้เลยกูเป้าตรงก่อนไอ้ตีตีเดินมาบ้อง เรียบร้อย ไหนไหนคมฝ่ายควายแม่งยิงโคตรคมเลยไอ้เหี้ย ถ้าเราตามทันเราก็ได้แค่เสมอ
เอาแบบเป้งเดียวร่วง
อุ้ยแฟด เฮ้ยมันแฟดมันแฟดถึง
ไปไม่วัดแล้วอ่ะ สโมกอะ
ใครปาสโมกวะ
ไอ้ตัวกูปาระเบิดหลังกล่อง
โอ้ยเหี้ยกูจะตาย
หลังกล่องหลังกล่อง
เฮ้ย
อุ้ยเอ้ยแม่งยิงมันอยู่มันอยู่
โอ้เพื่อนๆก็ไม่ได้เข้า
เอา
กูเข้าไปยิงคนเดียว
โอ้โห
โอ้ไม่ตาย
ข้างล่าง
เอ๊ะ หลังรถมีไหมปะ
มี แต่จะตายแล้วเซนโลมาก
โอ้ ไงหัวโผล่ไอ้เฟน
เอ้า
ไอ้ยังไม่โดน
ไม่โดนอ่ะ
เด็กแม็กว่า เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้โห